กับสบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนเดอ้อสุมองสุบอนบอกพังไทยหรัวทางลาวทางอ้ายเพิ่นก็มาดำหน้าสอยเแ่าแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อทำมดพี่น้องแม่แม่น้องดำก็มามาื้อนในว่านี่บ่เ <laughs> ห็นว่านี่ดำหน้าพิ่นว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ดำหน้าผึ่นเพราะก็รเหยามากคือเก่ากกกกท่าจ่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ามาอันอันเน่งสายยางสวยประเด็เนฮะแมน,ค,น,นคือกันกับแม่ตาแม่ตากะขันรบ่ยากนะกะมาตั้งแต่มือเละแต่มือปอกลงโลงกก้านอกมันีว่าสันหนูกะมาแต่พ้อหดมันนี่ว้าในกะบ้าน่าในึ้นหากะึ้นแต่โลกก้าด้านหน้ายังแจ้นึงกะร้านหายโทรมาแหนูกะเมื่อ แน่นบรรยากาศเนากับพอดีนเนาะอืมหน้าเล่นกับปลามาอ้าพี่แล้วหน้าตัวเองกับปลามามาสัสแม่น้องดำว่าพี่น้องเอ้ยเพมันกระคนขยันพี่น้องเพมันกับเป็นเอื้อยของเมตตานี่แหละแม่น้องดำนะพี่น้องเอ้ยลูกป้าอืมเลยน้องเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ยอันนี้กาอันพ่อพ่อกับซ่องน้องมิดเด้อพี่น้องเป็นตากล้องให้เพิน่น เพราะว่าน้องมิดเพิ่นบได้ม,มาพี่น้องเอ้ยมาอันมาดำนาเพิ่นบได้มามืาอนี้ให้น้องสาวมามาเปลี่ยนสัตว์แม่นให้น้องสาวมาเปลี่ยนให้น้องมิดมาพี่น้องเอ้ยมาืาอนี้มาเปลี่ยนน้องมิดน้องเศรของเมตตาเองพี่น้องเอ้ยอุทิศน้องมิดนั่นแหละ ให้เพิ่นมาเปลี่ยนอ้ายเพิ่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นฆ่าไทหุ่นนากะเพื่อสิได้ดั้มกะย่งร้ายมืออยู่ดอกไม้ตากะก้าพันยาวกะมาสอยเอื้อยอ้ายสะกดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันพุ่นแล้วข่อยกะอ้ายเพราะว่าก้าห้างกะไดซิบก้มือ่นเออบ้านไอ้ปอกลงดั้หน้ากับพี่น้องเอ้ยบ้านไ้เอาเดือนอง อืมเป็นเดือนได้จังได๋แลเอานะเฮานะเดือนกว่าแต่ละปีค่ะคือกันไหนบ่บ่ได้จ้างยอดชื่อแม่นบ่ได้จ้างดำนานคือกันบ่มีเงินจ้างปาลูงเอยจักสิได้ละดำเอาเองกยามแนวด่ะเป็นเดือนดำอยู่หัแลดำแม่นแม่นบ่มีน้ำกระดดบ่ได้ซื้อแต่น้ำมันปีแล้วนี่บซื้อน้ำมันหลายปแล้ว ห้องงานได้ดำน้ำพ้นไอยเดียวนอะเพิ่มวัดดั้น้าแล้วจนแหงเส้นน้ำขั้นขั้นสิบดูดำผัดญาตกะบังพี่เลี้ยงเนาะอือเ้ากะพี่น้องเอ้ยสาวจอยเพือกกะดำน้าเป๊ะตึ้บุ๊กเป็นบุ๊กอืออ้าวบะดำน้าซอยสาวจอยเด้อพี่น้องเด้อพ้นว่ามาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ อันขั้นขั้นพัวเจก็เราอยากมาซอยแฉ่มาบ่พี่น้องขั้นพัวเจก็เราสิมาซอยนะบ่ฮับว่าบสันเบื่อแล้วนางอกหักพี่น้องเลยนางอกหักว่าสัตวพี่น้องเอ้ยเบื่อพี่น้องอ่าเบื่อแล้วว่าสัตวคือจังหวะอ่าคือจังหวะ ขัวเจว่ามือแหลงเสียนโทรเคลียว่าสันบ่ได้โทรบ่โทรบ่หับบ่สะจ่อยบ่แม่นบ่หับบ่จักบ่สะจ่อยนาบ่สนใจข้าอ้าวนางบ่หับสายนางไม่สนใจสันนางจะหาผัวใหม่อ้าวหาผัวใหม่บ่หับหอดสายผัวเจซัมพี่น้องเอ้ยผัวเจสิโทรมางอนเพราะว่าบ่หับ แค่สำคัญที่น่ากวพี่น้องนน้องน้องดคนขยันกัไรสายผุนผุนไวขนาดอแม่น้องดัมว่ามมบพ่อน้องดําให้กับบเอาว่าสันตีว่าพ่อน้องดํมน่ะถ้าอ่นกินบัแซ่ไ้กบเออาเอาหูกใส่กับอาเป็นกับบุญเพงเหี่ยวออ้าว ตาปุยหน้ากับมอบาบุญเพลงหายกันนั่งบอกเอาเฮ้ยแม่นองดำสิไปนับยังงานพ่อพ่อนนองดำนัดขนาดน้องมิดนันนาน้องมิดนั่นนั่งยังบอกเอาน้องมิดน่องมิดน้ะมาดับหน้าดับสีหามือนั่นนะถามว่าท้าจ่อยสิเอาบ่อกับน้องมิดเพราะว่าบ่อบอกเอาเอาผัวเจ๊เพราะว่า บานบานแล้วเพราะว่าน้องมิดบ่เอาเพราะว่าเจ้าสิวานอะไรสาวปุ๋ยามจบดีว่าบ่เอาบอลกับน้องมิดบ่เสียผัวเจสัสพี่น้องเอ้ยมิดแต่ว่าผัวเจหล่อกบาดพัวเจเศษเพิ่มลดเพิ่มแบบเพิ่อหักเดียวอืมเพิ่มหักเดียวใจเดียวจ้ะพี่น้องเน่อยมันเมืองกันหน้ากับมุมมากพี่น้องฮะ กินห่วมกนันนางหมอมากเลยนะอ้าวกินห่วมกนันนางหมอมากม <laughs> อันบอสะจอยอันคุณแม่นะ่ะเล่ากับบไรีอันนั่นดอกเล่ากับอันเล่ากับบไรีเอาเลยดอกเล่ากับพ่อสัวขาวใช่คุณแม่ค่ะอ้าวใส่คุณแม่ค่ะเสองคนคือนนะ้อง <laughs> อ้าวเบื่อทั้งส <laughs> องเลยฉันฮ้พี่นอ้องเอ้ยสะจอยงอนแห้งแหง้งพี่นอ้องเอ้ย นางเสียใจมากคุณแม่โอ้คุณแม่อันนั้นเหตุให้นางเสียใจว่ะนางลด,ดเสียใจอย่างแห้งเลยพี่น้องสิบ๊บไปใกล้มาสั่นสิบ๊บไปใกล้หดผัวเจะจัะทำไรพี่น้องเอ้ยอืมที่แบบซะจ่อยพี่น้องพอากาอู้ยพี่น้องเอ้ยเอ้าใจผัวเจะขนาดเลยเพราะว่า พ่อเจกันว่าก็พเจกับบัวเอาจริงเอาจังดอกพี่น้องพอเจกับอันกับคุณแม่กับวอยอกะเล่นส,ส,สื่อแต่นางนี่ตพี่น้องเอ้ยนงางน่ะถือทำเป็นจริงงอนแหงพี่น้องอืมงอนแหงเจอหมาวาน้ำไพรหมาวาเนี่นะไผรทำกับบัวก็อึกอ จักหายแห้งอิริย์ประศร์หักหายแห้งว่านั้นคุณแม่คุณแม่เหตุให้น,หานางเสียใจเอาใครบอกคือขาดจักสิว่าวเอาแนวใดใครไหนแต่ดิ้นอันนี้มันบกแข็งนอ,อาชื่อยจอืมมันลมปลักไงมันลมด้วย อ้ากกัากกาดูมันเหียวอันนี้กันน่าอายพี่น้องมันเป็นคนละพันเนาะตัวน,นี้กัเลี้ยงลงไปหอดห,หวยคบ้านี่นะออเออเออให้จากกองนาะหน้าข้าจ่อยบ่ พี่น้องพอน้องม,มิ้นกับบุ๊กเป็นบุ๊คคกเดยกลางพระอัดพี่น้องน้ำกับบุกคอยทั่ว่าเป็นใดถือว่าน้ำน้ำแปลว่าหน้าหน้าขันขันได้ครับพี่น้องแบบหน้าบุบหน้าบุบห้าบุบเพียงแน่น,น่ะขู่ขู่หวานทุ้ยแน่น,น่ะขู่น่ะอน้องมิ้น,มมนเบิ้ลพี่น้องย่านนั้นบ่ทันคนดำะว่าคนดำกะ สองสี่หกเจ็ดแปดแมนมืดพ้นมาอีกแล้วต้องใช้มือแรงมือแรงมาอีกได้กำลังย้ายสายแล้วอาวพี่น้อง <c oughs> น้องดีแทกเห็ดหละพี่น้องสาหน้าพี่น้องเฮ้ยพนตุก คุนตุกจะจ้ากน้ำกระบอกเพียงพอพี่น้องเพราะว่าขาดนำ้ำมองโน้นสะใสพี่น้องเลยอือสะหนามใส่น้ำพี่น,น้องเอ้ยทางคนงานเทาก็ใส่อยู่หยับหยับอยูพออย่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยดูกเสาเมตาหนากักกลืมมาสัน่นมาเพราะว่า เบิ่งเพราะว่าอ้าวลืมใส่สงฆคราสั่นมาได้ค้าดำมาสั้นพี่น้องได้ค้าดำมาสั่นสามเมตต้ามาได้ค้าดำบบบนี้มาสั่นย่าเลยสามเมตต้ามาได้ค้าดำบบบนี้มาสั้นพี่น้องเลย รับหน้าสอยลุงตัวแทนของน้องมิดพี่น้องเอ้ยน้องมิดพ่นบ่ได้มาแล้วกับบได้ห้านี้อันหนึ่งพันศั์ดอกพี่น้องแต่ว่าอันมอนี่กะช้หุ่นหน้าสอยพอพี่น้องพะว่ายังบ่ททนเลเอาเื่อแต่พ่นบัได้ขาดจักเื่อดอกแต่พาแต่ลุ่ดำนาห้ากับมอนี่แล้วพ่นบ่ได้มาเพราะว่าให้พ่นช้หุ่นหน้าสอยพอก่อนหายนอกนิดมาเปลี่ยนพี่น้องกะบอกเป็นยังคือเก่าพี่น้อง ให้คุณน้าแล้วน้องมิดกะซีมาดำเนินงานคือเก่าจนกว่าตัวเองสิได้ดำแหละพี่น้องเอ้ยในใดกะอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อในใดต่อขอฝากคนนี้ส่องน้องมิดแล้วกัน่องเมตาแล้วก็ส่องน้องอ้งนน้ำเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาได้เลยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยเมตาแล้วก็น้องมิดน่องคับน้องอัมมาลาในเด้อพี่น้องขอบพระคุณลงหนาเด้อจ้าบ๊ายบายพระสุขสุขคน อาการเมตตากับข้อลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่ซ่องที่เมตตาพ่อไปมนเมื่อกี้นีอเนาะคือว่าซ่องน้องหมิดเนาะแล้วก็ะซ่องน้องอ่างวนซ่องเมตาน้ำพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งพี่น้องซับสไครต์ให้เมตตารวยเด้อพี่น้องขอบพระคุณรองหนาเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า